โปรเจกต์ Three Sweep Method นำเสนอการแปลงภาพสองมิติธรรมดาให้กลายเป็น ทรี ดี Model โดยที่ ทรี ดี Model นั้นมีข้อดีกว่าภาพสองมิติธรรมดาในแง่ที่เป็นวัตถุต้นแบบที่สามารถดัดแปลงทำซ้ำและสามารถนำมาให้แสงและเงาในมุมมองที่ต่างกันออกไปได้ ภาพสองมิตินั้นหากอยากได้มุมมองอื่นจำเป็นต้องเริ่มทำการวาดใหม่ทุกครั้ง ต่างจากวัตถุสามมิติในฐานะที่ว่าวัตถุสามมิตินั้นเป็นต้นแบบที่นำมาใช้ได้หลากหลาย โดยที่การปรับแต่งของวัตถุใน ทรี ดี Model นั้นยังมีรูปร่างคงเดิม วัตถุสามมิตินี้สามารถนำมาใช้ได้ราวกับเป็นวัตถุจริงๆ สามารถปรับขนาด และมีมุมมองที่นำมาใช้ได้ทุกด้าน ผลจากการทดลองของเราสามารถแสดงผลได้ดังนี้ เมื่อผู้ใช้ทำการเลือกบริเวณที่เป็นหน้าตัด และบริเวณที่เป็นลำตัวของวัตถุ นี่คือผลที่ได้จากการเลือกหน้าตัดและลำตัวของวัตถุออกมา จะเห็นได้ว่าเราเก็บหน้าตัดของวัตถุไว้ แล้วทำซ้ำหน้าตัดของวัตถุนี้ลงไปตามความสูงของวัตถุ ในวัตถุชิ้นล่างก็ทำแบบเดียวกัน แต่ในวัตถุล่างหน้าตัดของวัตถุจะมีการถูกทับซ้อน ทำให้เราไม่เห็นรูปร่างที่แท้จริงของหน้าตัดวัตถุ เราจึงทำการซ่อมแซมรูปภาพขึ้นมาใหม่ เราจะใช้ข้อมูลจากส่วนที่เรายังเห็นอยู่ภายในตัววัตถุ ซ่อมแซมรูปภาพขึ้นมาใหม่โดยอัตโนมัติ และในหน้าตัดที่ถูกซ่อมแซมแล้ว เราจะนำมาทำซ้ำเช่นเดิม เพื่อสร้างเป็นโมเดลออกมาอีกชิ้นหนึ่ง ด้วยการทำเช่นนี้ เราจึงได้โมเดลที่มีรูปทรงที่หลากหลาย ไม่จำกัดอยู่ที่รูปทรงใดรูปทรงหนึ่ง โดยที่รูปทรงนั้นต้องเป็นรูปทรงสมมาตร โดยสรุปผู้ใช้จะทำการเลือกแค่บริเวณหน้าตัดของวัตถุ กับลำตัวของวัตถุเท่านั้น ส่วนหน้าตัดของวัตถุที่ถูกทับซ้อนอยู่ จะถูกทำการแก้ไขโดยอัตโนมัติ นี่คือผลลัพธ์บางประการที่เราทำได้จากการทดลองครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ